วันนี้ผมจะพามาชมกระบะแบรนด์หลักตัวยกสูงตัวท็อปสุดเป็นตัว G Good นะครับผม คันนี้รถมีทรงนะผมจะสวยแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมน้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็มีกระบะแบรนด์หลักนะครับผมเป็นตัวท็อปสุดเป็นตัว G Good เนวิปี สิบสี่นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้มีทรงนะครับผมมีทรงยังไงเดี๋ยวผมจะพาชมนะอ่าสำหรับคันนี้นะครับผมจะเป็น Toyota Hilux วีโก้เแชมป์ สองจุดห้า G Prerunner เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสี่ นะครับผมเป็นตัวเนวิคันนี้ผมเปิดราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมแถมล้อแม็กซิ่งอ่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ภายใน วี ไอ พี นะผมต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้โคตรสวยนะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับผมอ่าสำหรับด้านหน้านะครับผมก็จะเป็น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมนี่เจ้าของเก่าน่าจะใส่มานะอย่างสวยนะครับผมอ่าด้านหน้าอ่าตัวฝากระโปรงเขาก็จะมีจมูกนะครับผมเป็นเครื่อง วี เอ็น นะครับผม วี เอ็น รู้สึกว่าจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มานะคันนี้อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาต่อด้านข้างนะครับผมตัวสูงมาจัดทรงยีราฟแคระนะนี่ตัวสูงซุ้มล้อเขาจะโป่งนะครับผมจะใหญ่นะอ่า สำหรับล้อแม็กเขานะผมจะเป็นล้อแม็กเวลขอบสิบแปดนะ นี่โคตรสวยนะผมคือลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะผมอ่าด้านตรงหัวกระจกนะผมจะเป็นชุบโครเมียมมีกับไฟเลี้ยวในตัวนะผมอ่าเดี๋ยวผมให้ดูภายในแบบ อ่า ให้ดูภายในไปก่อนนะผมภายในให้ดูแบบคร่าวๆไปก่อนนะ นี่ภายในก็จะเป็นทรง วี ไอ พี แล้วเรียบร้อยเป็นปุ่ม push start นะครับผมอ่ะอยากให้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูอ่า ต่อจากนี้นะผมตัวนี้แบตผมจะย้ายมาให้อยู่ข้างหลังแล้วนะผมกระบะซิ่ง อ่ะต้องมีแบตอยู่ข้างหลังนะ มีแก๊ปซิ่งให้แล้วเรียบร้อยนะผม นี่อ่ะมาดูด้านหลังกันต่อ ด้านหลังมีกล้องหลังใช้งานปกตินะครับผม รถอย่างสวยนะคันนี้รถมีทรงนะครับผมลูกค้าเห็นห้องเครื่องแล้วลูกค้าจะร้องว้าวนะครับผมอ่ะ โอเคดูแม็กไลเนอร์นะครับผมแม็กไลเนอร์ไม่มีนะก็คือตัวนี้ เจ้าของเก่าเขาถอดมานะครับผมอ่าถ้าลูกค้าอยากได้แม็กไลเนอร์ผมใส่ให้นะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะคันนี้เม็ด อาร์ คิว ซี อยู่ครบทุกจุดนะครับผมโอเคภายใน body นะครับผมภายใน body ด้านนอกก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมภายในห้องโดยสารกันต่อครับโอเคครับเรามาถึงภายในกันแล้วนะครับ นี่แล้วสตาร์ทให้ฟังเลยครับเสียงอย่างเรานะครับผมรถมีทรงนะคันนี้สำหรับคันนี้ภายในก็จะเป็นทรง วี ไอ พี นะครับผมอ่าเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมอ่าแล้วก็หัวกระจกสามารถพับได้นะครับผมแล้วก็มีไฟด้านบนนะครับผมดูได้เลยนะนี่ตรงนี้ เป็นไฟทรง วี ไอ พี นะครับผมก็คือเจ้าของเก่าใส่มาแล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะครับผมจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมแอร์แบ็กคู่หน้านะ แล้วก็สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะครับผมอ่ากดปุ่มตรงนี้ได้เลย ไมล์นะผมไมล์คันนี้เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมอ่าโคตรสวยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเบาะนะผมเบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะผมดูฟังเสียงท่อรถ นี่โคตรสุดนะผมคันนี้รถอย่างสวยนะสำหรับคันนี้ผมขายโคตรถูกเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมลูกค้าไม่มีเครดิตสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมโอเคครับ โอเคครับเรามาถึงห้องเครื่องกันแล้วนะผมต้องบอกว่าคันนี้รถมีทรงมีของนะครับผมสำหรับคันนี้นะผมเป็นเครื่องซิ่งไล่ข้างมานะครับผมแต่ว่าเครื่องยังเป็นเครื่องเดิมนะครับผมอ่ะสำหรับคันนี้จะมีเบรก เอ บี เอส มาให้แล้วใส่พวกอินเตอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่รถอย่างสวยนะอ่ะเก็บห้องเครื่องมาค่อนข้างสวยงามนะครับผมลูกค้าอ่ะลูกค้าดูได้เลยสำหรับใครที่กำลังหารถซิ่งนะครับผมเก็บห้องเครื่องไล่ข้างมาต้องคันนี้แล้วล่ะครับคันนี้เดิมโรงงานปกติจะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ม้าคันนี้ผมคาดว่าน่าจะมีประมาณหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผมอ่ะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจห้ามพลาดคันนี้ครับรถซิ่งเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าคันนี้นะผมขอย้ำรายละเอียดอีกครั้งนะผมสำหรับคันนี้จะเป็น Toyota Hilux วีโก้เชมป์ สองจุดห้า จี Prerunner Navi เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสี่ นะครับผมผมเปิดราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพันสามร้อย บาทนะสำหรับคันนี้นะผมลูกค้าไม่มีเครดิตสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมอ่ะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ของแถมที่ผมจะมีให้ หนึ่ง ประกันภัยบนท้องถนนแถมให้เลยหนึ่งปี สอง warranty เครื่อง สาม ปีค่าจัดค่าโอน สี่ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ห้า ทำสัญญาฟรีถึงที่ส่งรถถึงบ้านนะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับผมน้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์สำหรับลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหา กระบะวีโก้ตัวยกสูงของแต่งจัดเต็มนะครับผมไม่มีเครดิตฟรีดาวน์นะครับผมต้องคันนี้เลยครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ